และเกมนี้เป็นเกมที่โคตรมันเลยครับสำหรับผมเนี่ยเรียกว่ามันที่สุดในซีซั่นนี้แล้วนะครับทีมผมเนี่ยนะครับมีเอนโซเป็นนักแข่งรวมกับมูราดเนี่ยก็เป็นนักแข่งนะครับเป็นนักแข่งของฟูเซนนะและทีมเขาเนี่ยก็เป็นพวกเหล่ากอเลียสนั่นเองนะครับห้องนี้เนี่ยก็อยู่ในห้องระดับ top Glorious นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับสักยี่สิบหกไลค์เพื่อเป็นกำลังใจจุ๊บๆ ยี่สิบสี่ Pay รับเติมเกมออนไลน์อัตโนมัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และนี่โปรสำหรับชาว rov โคตรคุ้มถูกมากๆ แนะนำกันไปเติมเยอะๆเลยนะครับ ยี่สิบสี่ Pay เท่านั้น และใครกำลังมองหา rov คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ skin rare มากมาย การันตีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน ผมแนะนำเพจแอดมินต้น TeeP เจ็ด ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ และคือเกมนี้เนี่ยดูครับก็คืออดูอินเนี่ยก็เป็นกอเลียสนะครับ แล้วก็ชื่อที่เขาอยู่ top สูงๆกันทั้งนั้นเลยนะ เป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่ามวยของตี๋ติดปิงเนี่ยว่าจะเป็นยังไงในห้องที่อยู่ในกอเลียสแล้วก็เจอเหล่านักแข่งนะครับ เอาจริงๆใน stream เนี่ยถ้าใครดูเนี่ยก็จะเห็นผมเนี่ยเจอกับนักแข่งค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งเป็นของเวียดนามของไทยเอยเวียดนามเอยไต้หวันเอยเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอยากดูเกมแบบสดๆก็สามารถดูในต่อออกไม่ใช่ ดูใน live stream ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูเกมนี้ก่อนเลยนะครับ เกมนี้เราจะเดินเกมกันแบบไหนชนกับโรลิออน ชนกับลูอี้นะครับ แล้วก็อาดูอิน ซึ่งอาดูอินเนี่ยก็เป็นเพื่อนในเกมผมด้วยนะครับ อยู่ในกอเลียสนะ แล้วของเอนโซเนี่ยเออน้องผมก็บอกว่าเป็นนักแข่งนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นนักแข่งทีมไหน เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เป็นชื่อแบบ ชื่อในวงการอะนะเออพออยู่ในเกมเขาจะตั้งชื่อไปเรื่อย แต่ที่รู้ว่าเป็นนักแข่งเพราะว่าเป็นรหัสเสกที่เล่นไม่กี่สิบตาแม่งแบบจะอยู่ห้องกอเลียสอะ
skill หนึ่งยังไม่พร้อม
นะนะครับ ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยก็เป็นมูราด carry นะครับสำหรับมูราดเนี่ยก็เป็นนักแข่ง Full Sense นะครับเป็นตำแหน่ง carry อ่าเรียกว่าตัวตุงนะครับ แล้วก็ draft มูราดวันนี้ก็ เรียกว่าเออ draft Pro League นะครับ แล้วเกมนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่ามวยกับเอนโซเดินคู่กันเนี่ยมี Impact โคตรเยอะนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าเพื่อนหยิบเอนโซมาเนี่ยเราจะโฟกัสมันจะโฟกัสคล้ายๆกบเลยครับ ก็คือเดินตามเอนโซนะ และเกมนี้เป็นลูอี้ใช่ไหมครับ ซึ่งลูอี้เนี่ยจะค่อนข้างกดดันมวยได้ดีในช่วงต้นเกมนะครับ ก็คือพวก skill ปั่นป่วนนี่แหละเออลูอี้มันจะค่อนข้างปวดมวยในช่วงต้นเกมพอสมควร แล้วอันนี้ ulti flick เข้าไปเลยนะครับ ต้นเกมเนี่ยผมบอกเลยว่าให้ใส่นัวไปเลยนะครับ ไม่ต้องกัก flicker นะครับ นี่เขาวาง ulti ไว้ตรงนี้เนี่ยก็ระวังไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งเข้าไปนัวอะไรเยอะ แต่ว่าเพื่อนเรามีเยอะเนี่ยเขาก็ไม่คงไม่กล้า warp กลับมานะ แต่ผมบอกเลยว่าเอนโซเนี่ยโซนโหดมาก โซนกระจายอ่ะ ปืนเคลี้ยงมันต้องแบบนี้นะครับ คือเอนโซมันเป็นตัวที่คุมพวก L L บน L ซ้ายเนี่ย L ซ้าย L ขวาเนี่ยโคตรดีนะครับ เป็นตัวที่คุมโซน L ได้โคตรดีผมบอกเลยเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆแค่วิ่งไปแล้วก็ควงโซ่พวก mage ก็จะวิ่งแตกกระเจิงออกไปแล้วครับเพราะว่าไม่มีใครอยากจะโดนโซ่ของเอนโซนะบวกกับมันเป็น comp ของมวยด้วยนะครับซึ่งมวยมันสามารถ chain ซี ซี แล้วก็เออทำ damage ได้แบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับด้วยการเก็บ passive เตะไปเรื่อยๆเตะไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะ มันก็ไม่ค่อยมีใครอยากโดน comp นี้เท่าไหร่
ป้อมเลนมังกรของเรา
แล้วอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราจะเดินกับเอนโซอ่าอาดูอินพลาดนะครับเราก็เดินตามอาดูอินไปเลยอันนี้ลาดยากครับ อันนี้ต่อยอนาคตนะครับคิดว่าเอนโซ <laughs> คิดว่าเอนโซเนี่ยจะคือ ผมคิดว่าเขาจะงัดมาไงก็เลยต่อยอีกฝั่งหนึ่งนะ สรุปไม่งัดครับ ก็เลยจะดูเงาๆหน่อยนะช็อตตะกี้ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าฮีโร่เราแบบ เอาเรื่องอยู่นะเออ คือทุกตำแหน่งเลยเอาเรื่องอยู่นะ แบบเราดับมาดีมากเลยนะครับ
I could have been a middleweight champ if I didn't choose football.
แล้วดูการโซนของเอนโซ เนี่ยคือเป็น มหา Impact เลยนะครับเอนโซคือเดินแบบยืนสูงแบบชิวๆเลย ไม่ต้องกลัวใครนะครับเพราะว่ามันตัวตัวมันล้มยากกว่า
ป้อมเลน Dark ของเรา
ถ้าไม่โดนลุมแบบหนักๆจริงๆนะตัวมันยืนค้ำไฟได้นานระดับหนึ่งเลยนะครับอันนี้ให้แบบเราเดินมาปิดหลังเลยนะโอ้แต่อันนี้
ศัตรูหาย
มีคนหลุดเดี่ยวโรนัลโดมาคนหนึ่งครับ
ส่งออกไป
ซึ่งไม่ยอมกลับเข้าวงลูอี้เพราะว่าน่าจะคิดว่าผมเนี่ยน่าจะมา skill ผลักออกนะ
Power suit fully charged.
นี่ครับ ข้อดีของการหยิบมวยมามันกดดันคู่ต่อสู้ในการที่จะกลับวงได้ค่อนข้างดีนะครับ แค่มันเห็นเราใน map เนี่ยแบบอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็คือระแวงแล้วว่าจะโดน ulti flick ถ่ายออกวงไหม เพราะฉะนั้นแล้วก็เจอลูอี้ก็สามารถกดมวยมาได้นะครับสำหรับคนที่เออหัดเล่นมวยหรือว่าหัดเล่น rov นะไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มีไหม เจอลูอี้ก็สามารถหยิบมวยมาได้นะครับ ถึงมันจะไม่ได้แก้หวือหวาขนาดนั้นแต่มันก็นี่แหละครับแรงกดดันเรื่องกับวงค่อนข้างดีนะครับ
You'll find out just
อันนี้ ค่อนข้างลึกปิด damage ไม่ได้แล้วก็เขามาเยอะนะครับ เราจะไม่เล่นเลยนะผมบอกก่อนถ้าไป combo นี่ก็จะจะเงาเงาหน่อยนะครับ
เลนกลางระวังด้วย
ถ้าเป็นจุดแบบนี้เนี่ยก็ติ๊กบอกให้ป่าเคลียร์กลางให้เราแล้วเราก็จะรอเล่นบนกับ carry นะครับ
กำลังไปช่วย
คือมันไม่จำเป็นจะต้องกลับไปรับ wave กลางตลอดนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหตึงตาตึงใจ อันนี้สามารถ chain ซี ซี ได้เลยครับ และเรื่องการ chain ซี ซี มาจ้าแบบนี้เนี่ยผมแนะนำให้ combo ช้าๆนะครับ โดน combo ช้าๆนี่บางคนอาจจะไม่เข้าใจครับอืมปกติแล้วเราจะ combo แบบกดเร็วๆใช่ไหมทั้ง passive ulti แบบกดแบบย้ำๆๆๆเร็วๆเร็วๆติดต่อกันเลยแต่ ในการ combo ของมวยช้าๆคือเราจะกดไถปุ๊บ ดึงสักนิดนึงแล้วก็กดงัด กดงัดเสร็จดึงสักนิดนึงให้เขาแบบติด stun ลอยข้างบนฟ้าใช่ไหมครับแล้วก็รอให้เขาตกลงพื้นปุ๊บเนี่ยกะดีๆแล้วก็ combo ต่อ มันจะเป็น chain ซี ซี ที่เขาแบบติด stun ช้ามากๆครับโหอันนี้โดนนะ นั่นแหละครับเขาเรียกว่าแบบ stun ที่คุ้มค่าที่สุดนะครับสำหรับมวย แต่ผมบอกนะว่าเกมนี้มันมากครับใครคือแบบ ใครใครเจอเกมแบบนี้คือผมบอกเลยว่าต้องชอบนะครับแล้วก็ฝึกพัฒนาฝีมือเราได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าเกมนี้ผมบอกก่อนนะว่ามันค่อนข้างดึกมันประมาณตีสองครับใน stream นะ อืมมันประมาณแบบตีสองแล้วผมง่วงมากแล้วมันก็เป็นเกมสุดท้ายของใน stream นะเพราะว่าผมเล่นไม่ไหวละ ง่วงนะเพลีย แล้วก็พักหลังๆมาเนี่ยผมอาจจะทำคลิปเป็นคลิปภาพแบบนี้นะครับแล้วก็เติมแต่งข้อมูลไปให้มันแบบความรู้ได้เยอะๆมันแล้วแบบมีพลาดนะครับ งั้นตามกันไปเลย อันนี้ผลักไม่ทันนะแต่ก็หลามก็เก็บลูอี้มาได้นะครับ อ๋อเจอลูอี้ก็แนะนำให้เก็บ passive ไว้ตลอดเวลานะครับ จริงๆแล้วการเล่นมวยเนี่ยมันก็เน้นเก็บ passive ไว้ตลอดเวลาแล้วนะครับ ถ้าเราเก็บ passive ไว้ตลอดเวลาก็คือมวยจะเก่งขึ้นผมจะชอบย้ำมากเลยนะครับเรื่อง passive มวยเพราะว่าหลายๆคนค่อนข้างมองข้าม มันเป็น passive ที่ดีมากๆนะครับสำหรับมวยคือเรียกว่าเป็น combo set เลย ขาด passive ไม่ได้นะครับทุกอย่างเลยของมวยเนี่ย จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ของมวยจะไม่สามารถขาด passive ได้นะครับถ้าขาด passive ไปเนี่ยคือ ตัวมันค่อนข้างโดนโดน drop ลงไประดับหนึ่งเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าโดน nerf passive อะไรสักอย่างไปแบบเก็บ passive จำนวนมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยคือผมบอกเลยว่ามีผลนะครับ จากเก็บสอง stack ตรงใต้เลือดเนี่ยเห็นไหมหลอดขาวสองอันเนี่ยแบบเก็บสองกลายมาเป็นเก็บสามเนี่ยก็ลำบากอยู่นะครับ อ่อนลงเยอะอยู่นะ โหแล้วเจอลูอี้กับเอ่อพาเฟนี่เขาแบบเล่นโยกกันแล้วนะครับ ดู stack อันนี้ก็ chain ซี ซี ไปอย่าให้เขาหลุด stun นะครับถ้าเขาหลุด stun เขาจะแปะ ulti แล้วเขาจะได้ลำนะ หลายๆตัวเลยครับ ถ้ามวยเจอพวกที่เป็นเอ่อ โดนเซตหยอดสุดต่อ แต่ตรงนี้โดนนะครับผมบอกเลยซีซีหนาๆแน่นๆนะสำหรับมวย อ่าถ้าเจอพวกตัวที่มันมี ulti อมตะเนี่ยแนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ combo ช้าๆนะครับช้ากว่าปกติลงหน่อยนึง เพราะว่าจังหวะที่มันโดน stun เนี่ยเพื่อนเราก็จะจ่าย damage ไปด้วยบวกเราเนี่ยจ่าย damage ไปด้วยนะครับ เหมือนมูลาตะกี้เออเหมือนนะเอ่อฟลอเรนติโนเหมือนช็อตตะกี้เนี่ยถ้าเรารีบ combo เร็วๆเนี่ยมันจะโหลด stun นานครับแล้วผมเชื่อว่ายังไงฟลอเรนเนี่ยมันก็จะมีจังหวะที่แปะ ulti ได้แน่นอนนะ แล้วเห็นเก้านาทีแบบนี้ไหมครับคือคิดว่าเกมเนี่ยมันจะจบง่ายๆใช่ไหมครับแต่ผมบอกเลยว่าไม่ครับ มันไม่จบง่ายๆอย่างที่ผมคิดด้วยเลยว่าเกมนี้เนี่ยมันใกล้จะจบแล้วใน stream แต่ความเป็นจริงบอกเลยว่าไม่ครับ โคตรเดือดโคตรสกง skill play บอกเลยว่าถ้าใครหลุดเนี่ยคือแพ้เลยนะครับและตรงนี้เนี่ยมีสามคนเนี่ยฟอเรนแปะ ulti ไปแล้วนะครับ เราจะเล็งตัวหลังนะ เล็งตัวหลังไปเลยครับ คาเฟ่นะครับตานี้ไม่มีของกันนะครับต่อให้มีของกันเราก็จะเล็งคาเฟ่นะครับถ้าผมจำโอ้ฟอเรนเราส่วนไงถ้าผมจำไม่ปิดไม่ปิดอะไรวะไม่ผิดเนี่ยคาเฟ่นี่เนี่ยเขาจะออกเป็นโอดินนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ย ไม่ทราบว่าเป็นกายาไว้นะอืมแต่ผมบอกเลยว่าคาเฟ่เนี่ยต่อให้ออกอะไรก็แล้วแต่จะออกโอดินหรือไกอาเนี่ยก็ล้วงได้นะครับแต่ว่าถ้าเขาขึ้นทอยเนี่ยจะลำบากหน่อยนะ อาจจะต้อง poke สองถึงสามครั้งก่อน combo เลยล่ะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบ หาจังหวะ fight นะครับหาจังหวะเล่นแล้วก็คุมโซนตีป้อมเอาป้อมมันได้เยอะที่สุดที่จะทำได้นะครับ อย่างเกมนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะลองเล่น comp เอนโซกับมวยดูเนี่ยนะครับดูเกมนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะผมบอกเลยว่าแม่งมีประโยชน์มากเลยนะครับแล้วก็เป็น combo ที่เล่นง่ายโดยที่ไม่ต้องกดดันอะไรเยอะด้วยนะครับ ดูแค่จังหวะของเอนโซครับ ถ้าเราเล่นมวยนะเราจะดูแค่จังหวะของเอนโซพอนะครับ แล้วก็จะยืนติดเอนโซนิดนึงไม่ติดมากนะ ห่างคืบหนึ่งอ่ะ กะเอาเนี่ยประมาณแถวๆเนี่ย อืม เนี่ยดึงเห็นไหมจะเห็นผมเดินออกมาไหม อันนี้ stun ช้าๆไป จะเห็นผมเดินออกมาใช่ไหมครับพอเอนโซคว้างเกี่ยวโดนปุ๊บเนี่ยจะเห็นผมดึงตัวออกมาปุ๊บอยู่ในระยะประมาณนั้นเลยนะครับ คือมันเป็นระยะที่ perfect ที่สุดแล้วนะครับสำหรับการ combo กับเอนโซนะ จากที่ประสบการณ์ที่เล่นมาหลายเกมมากๆนะครับกับ comp ของเอนโซนะ เวลานั่นอะไรนะมาจ้ามันไปตุ๋ยบ้านไม่มีคนไปเคลียร์
ของเราถูกโจมตี
นี้เราผลักออก โอเค ดูครับดูห้องกอเลียสมันเล่นกันดิ คือมันไม่จบกันง่ายๆเว้ยมันไม่ยอมเว้ย ตรงนี้ผมพร้อมขายของสับเนี่ย แล้วตรงนี้มันเหลือมาจ้ากับฟอร์เรนนี่แหละประเด็นเนี่ยแล้วฟอร์เรนพลาดดอกนี้ไหมไม่พลาดครับ แต่เอนโซค่อนข้างมี Impact ในเกม fight แบบนี้เลยครับ อันนี้ก็เล็งฟอร์เรนตัวท้ายไปเลย จริงๆช็อตตะกี้เนี่ยสามารถเล็งฟอร์เรนหรือว่ามาจ้าก็ได้นะครับ แต่ว่าอยู่ที่เออ ตัวไหนมันง่ายกว่ากันแค่นั้นแหละอย่างช็อตตะกี้เนี่ยก็เป็นฟอร์เรนนะครับที่ผมมองได้ชัดกว่าแล้วก็ไปเข้าฟอร์เรนนะ skill หากินของมวยแล้วก็คือ skill หนึ่ง flick นะ flick งัดอ่ะอืม ใช้บ่อยๆไปเลยครับอย่าไปกงอย่าไปกักนะ skill นี้ดีมากเลยครับเรียกว่าเป็นตัวเสริมให้เพื่อนนะครับ มันอาจจะไม่ใช่ combo ที่ปิด damage นะครับไม่ใช่แบบไม่ใช่ปิด damage เองแต่ว่าเป็น combo ที่สามารถไปล้วงตัวหลังมาให้เพื่อนได้เลยนะครับ
Will never win.
อ๋อแล้วก็ผมลืมบอกนะครับว่าซีซั่นหน้าเนี่ยผมจะกดกอเลียสนะครับถ้าใครอยากดูผมก็เล่นกอเลียสเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นซีเนี่ยสามารถมาดูที่ stream ได้นะครับใน อีก หกเจ็ด วันข้างหน้านี้เพราะว่า rank ใกล้รีละประมาณ หกเจ็ด วันนี้ก็จะรี rank ละ แล้วก็ ในเร็วๆนี้สามารถมารอดูได้เลยนะครับเออบางคนอาจจะไม่เคยเห็นผมไต่กอเลียสนะเพราะว่าจริงๆผมก็เพิ่งมา stream ได้ประมาณ หนึ่งปีได้แล้วล่ะเออ ได้หรือยังวะ น่าจะใกล้แล้วล่ะ แบบหมายถึงแบบ stream ที่มาบ่อยๆนะ เพราะก่อนหน้านี้ก็มี stream แล้วก็หยุดไปบ้าง แล้วดูครับ แล้วหลามเราไปเข้าคาเฟ่นี่คือบอกเลยว่าเข้าถูกจุดมากครับถ้าคาเฟ่มันได้ฟรีนะสยองแน่ แล้วตอนนี้เพื่อนเราตายไปแล้วเหลือทาชิครับผม อันนี้คือยืนขอบขอเขาเรียกว่าไงนะ ยืนรับอ่าทาชิไงไม่ให้ทาชิโดนเข้าหนักนะ แล้วผมมีแช่แข็งนั้นเนี่ย อันนี้พยายามหลบดอกนะครับ โอ้ยเหลือง ชี้หายละเนี่ยผมแบบ ในหัวมันคิดอยากจะสับของนะแต่ว่านิ้วมันไม่ไปครับ แล้วตรงนี้เพื่อเราไปเล่นกันสามคนนะครับสามารถเก็บอาดูอินมาได้แบบผมบอกเลยว่าโห แบบชื่นใจขึ้นเยอะเลยครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมูลาดเนี่ยไปอยู่เลนล่างครับแล้วก็ตรงนั้นเล่นกันอยู่สามคนแต่ก็อย่างที่บอกนะว่าไอ้สามตัวนั้นน่ะมันมีแต่ตัวโหดไงคือมันไม่ต้องพึ่งเพื่อนก็ได้นะไอ้สองตัวสามตัวเนี่ย สามารถเล่นเองได้เลยครับ อันนี้พยายามหลบดอกฟเลนก็พอแล้ว โอเคแบบนี้เขาตายไปสองเนี่ยเราก็จะตี dark กันเลยนะครับ เฮ้ยตรงนี้ถ้าแบบจะเล่นคนยังไงก็ต้องเล่นคนพร้อมกันนะผมบอกเลย ถ้าคนตี dark อีกคนเล่นคนเนี่ยชิบหายนะ คือถ้าคนใดคนหนึ่งตัดสินใจเล่นคนก็ต้องแบบนัวคนนะครับ ตรงนี้โซนเต็มพิกัด ตรงนี้ผมก็ไม่กล้าเข้าไปไง โอเคเอนโซเกี่ยวโดนแล้วผมจะเข้าเลยนะครับ แล้วเราได้ dark มาเป็นที่เรียบร้อย คีบช้างหัวมันนะในไลฟ์ที่ผมพูด <laughs> และตรงนั้นผมคิดว่าน่าจะไหวนะครับผมก็เลยว่าจะลงมาเคลียร์แต่ว่า creep หมดแล้วแต่ตรงนั้นเนี่ยยังไม่ตายเลยครับเป็นโคตรถึกเลยมาจ้า เก็บ shutdown ไปนะส่วนลูอี้ตรงนี้จะมาตัด wave ครับแต่ว่าด้วยความที่เลือดมันหนัก ก็ตัดไม่ทันนะได้เป็นเยอะ แล้วคิดว่าได้ dark ตรงนี้ไปเนี่ยเกมจะจบใช่ไหมครับ คุณคิดผิดครับดูต่อไปครับไอ้พวกกอเลียสเนี่ยมันมันไม่ยอมกันง่ายๆเว้ย มาดูวิธีแก้เกมของห้องกอเลียสกันนะครับ แล้วตรงนี้ฉลามเก็บลูอี้ไปนะครับโอ้แต่ว่าฉลามก็โดนแรกนะ แต่เฮ้ยฉลามเราเกือบสุดไง แล้วตรงนี้ผมหมดด้วยนะครับไม่สับของแล้วนะใน stream ผมบอกไม่สับแล้วไม่ไหว แล้วตอนนี้เนี่ยคือผมเนี่ยจะต้องรีบฟาร์มหาของมาเพื่อสับของก่อนครับจะเป็นตายเกิดแล้วก็เคียวเนี่ยผมบอกเลยนะว่าสิบแปดนาทีแบบนี้เนี่ย มันควรจะต้องมีของสับแล้วนะครับ ดูแค่เอนโซเลยตาเนี่ย แต่มุมนี้เนี่ยกดดันได้นะเห็นไหม คือมวยสามารถกดดันได้แม้กระทั่งอดูอินอะอดูอินถึงไม่กล้าเดินกลับไปหาเพื่อนเลยนะจริงๆคือช็อตตะกี้เห็นใช่ไหมครับคือผมจะควงเหมือนจะเข้าคาเฟ่เนี่ยแต่อดูอินเนี่ยเดินโยกไปโยกมาซึ่งไม่กล้าตามคาเฟ่นะครับ เรียกได้ว่า <laughs> Impact มวย <laughs> นะ แต่ส่วนตัวผมบอกเลยนะครับว่าผมชอบมากนะครับเกมแบบนี้แบบเกมตึงๆมันๆเจอคนเก่งๆอย่างเช่นพวกนักแข่งหรือว่าห้องกอเลียเนี่ยส่วนตัวเนี่ยชอบมากเลยนะครับแล้วก็ถ้ามี ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะลงคลิปแบบนี้ไปให้ลงเยอะๆนะครับเจอเหล่าสตรีมเมอร์เจอนักแข่งเจอเอ่อ กอเลียสอะไรเงี้ยก็จะลงคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ
Out justice. I go off book.
แต่ในส่วนตัวผมก็อยากจะจะลงคลิป mage หลายๆตัวเหมือนกันนะในกรณีที่แบบเดี๋ยวซีซั่นหน้าจะไปกดกอเลียสเนี่ยแต่ก็นั่นแหละครับ ช่องผมเป็นช่องที่แบบเน้นมวยไปซะส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะลงคลิปมวยซะส่วนใหญ่ที่อยู่ในห้องกอนะ
Some are just at the mercy of theirs.
ฝากดู buff ฟ้าให้
แล้วตรงนี้ยังไง
ให้ที
ตรงนี้คือ Dark สิบสองไม่ใช่ ตรงนี้คือ Dark สิบห้าเนี่ยเกิดตัวที่สองแล้วนะครับ แล้วป้อมเขาเนี่ยก็ยังเหลืออีกป้อมหนึ่งนะครับ แล้วตรงนี้ดูเย็นเปิดมาครับ แล้ว carry เราอยู่บนอะคิดว่าไง แต่ว่าฟลอเรนติโน่ก็ยังอยู่กับฉลามนะ ตรงนี้เราจะดึงก่อนนะครับ ผมจะไม่ back แล้วก็ผมจะไม่เข้าสุดนะครับ ดูคาเฟ่มันอยู่หลังมากเลยนะครับ ซึ่งผมเข้าไม่ถึง ซึ่งถ้าเข้าไม่ถึงคาเฟ่เนี่ยผมแนะนำเลยว่าไม่ต้อง combo ตัวหน้าเลยนะครับ เก็บ skill ไว้ใส่คาเฟ่เท่านั้นนะตาเนี้ย เพราะตัวอื่นเราแบบเหงาจัดอะทำอะไรไม่ค่อยได้นะ แล้วตรงนี้ฟลอเรนติโนโดน แต่ก็ยังออกไปได้ครับ คมกิบจัด แล้วมาจ้าโดนตรงนี้แล้วผมโดนไล่แล้วผมกดแข็งสาบตายเกิดไม่ไหวแล้ววิ่งไปก่อน แล้วมาจ้าไล่ผมสุดไง แล้วผมหายซื้อเขียวแล้วผมปิง ตาย
ไอ้เจ็ดเป็ด พระเจ้าช่วยกล้วยทอดสามหวีสี่เกลอเพลอเกวียน
เป็นคนแบบโคตรแย่อะตรงเนี้ย แล้วดูไฟนัวๆของเรากอเลียสครับขับนักแข่งตีกัน โอ้โห โอ้โห เป็นผู้ชมครับ ตอนนี้คือตาย สองสอง เหลือ สามสาม เท่ากันนะ เอนโซไปเก็บฟอเรนติโน่ได้นะครับ แล้วคีปตีป้อมมาจ้ากลับไปเคลียร์เหลืออาดูอินตรงนู้น มาจ้ายังไงเคลียร์ไหวหรือเปล่า อาดูอินรับตรงนู้นรับจบเหรออาดูอินอ่ะนี่เมื่ออาดูอินกอเลียสยืนอย่างนานนะเรียบร้อยครับ แล้วมีเวลาเคลียร์คีปตรงนี้ทันหรือเปล่าถามใจเธอดู ทันไหม โอ้มันเคลียร์คีปทันครับ แต่ตรงนี้เพื่อนเราไม่ยอมนะ แต่ว่า เห็นอะไรไหมครับ ทีมตรงข้ามเนี่ยเป็น mage กับ carry เนี่ยมันกำลังจะเกิดครับ ผมก็เลยต้องติ๊กบอกถอยให้เพื่อนถอยนะครับ โอเค อันนี้ถือว่าคุ้มนะครับ ได้ตายเกิดมาจ้ามานะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอ้โห แต่ช็อตที่ผมสับเคียวแล้วมัน ping นี่คือหมายความว่าไงวะ ไม่สยองมากนะครับ มีตั้งหลายช็อตให้ ping นะไอช็อตไม่สำคัญอ่ะไม่ ping นะครับ มา ping ช็อตแบบสำคัญสำคัญตลอดนะก็ไม่รู้เป็นไร ตอนนี้ก็ฟาร์มเก็บเงินนะครับ เอาไว้สับของเหมือนเดิมนะ เพราะว่าเรายังสามารถสับตายเกิดเคียวได้อีกรอบนะ ซึ่งไอ้ Dark ตัวนี้เนี่ยก็โซนกันพักใหญ่เลยครับ อืม ไม่กล้าชนกันนะ โซนแล้วโซนอีก คือรายละเอียดยิบนี่ต้องมานะครับ ใครนิ่งกว่าได้เปรียบ ซึ่งและทีมผมเนี่ยมีนักแข่งถึงสองคนไง ไอ้
I've mastered my power, but some are just
โจมตี Dark Slayer
แต่ตรงนี้จะเป็นมุมที่มวยโซนได้นะครับอ่าต่อยเช็คไปนะก็โดนนะ position ที่ผมยืนตรงนี้เนี่ยเป็นสำหรับมวยนะครับยืนโซนไปเลยนะ ยืนโซนเปิด vision ตรงนี้ให้เพื่อนนะครับแล้ว Dark เนี่ยกำลังตีเสร็จนะครับพอตีเสร็จเนี่ยก็สามารถเล่นได้เลยนะจริงๆ แต่ว่าเพื่อนเราโลสองอะแล้วผมก็โดนฟลอเรนไล่นะ แล้วก็ flick หลอกไปนะครับคือถ้าฟลอเรนติโน่ไปเก็บดอกฝั่งไหนให้ flick ไปตรงนั้นเลยนะครับเหมือนช็อตตะกี้เนี่ยเขาย้อนกลับไป flick เอ่อเก็บดอกข้างหลังผมก็เลย flick สวนกลับไปนะครับเพราะว่าปกติแล้วฟลอเรนติโน่ถ้าจะ combo ต่อเนี่ยเขาเก็บข้างหลังเสร็จปุ๊บเขาต้องไปเก็บซ้ายหรือเก็บขวาก่อนใช่ไหมครับซึ่งเขาจะจะต้องพุ่งไปข้างหน้า ซึ่งเขาจะไม่มีทางพุ่งไปข้างหลัง แล้วก็เราก็จะ flick ไปข้างหลังนะ ทำแบบนี้ทุกรอบเลยครับถ้าเจอฟลอเรนอ่ะ
Middleweight champion
มันรอดอยู่แล้วนะ
if I didn't choose football.
นอกจาก passive ฟลอเรนมันจะไหลตามอ่ะมันมันก็โอกาสค่อนข้างน้อยนะ แล้วตรงนี้ดูอินโดนลุมสกรรมอีกแล้วครับโอ้เรียบร้อยนะครับบวกกับทีมผมนี่มี Dark สิบห้านะครับแล้วกลายเป็น fight สี่ต่อห้าเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างหยาบแล้วครับทีมตรงข้าม อันนี้เราก็จะปล่อยสองคนนั้นอยู่ตรงนั้นนะ
But when carrying out justice, I go off.
เก็บเพื่อนสองคนนั้นเขาไม่ไล่ต่อนะสำหรับฟลอเรนติโน เราใส่นัวตรงนี้ครับ ฟลอเรนมาคนเดียวไม่น่าจะไหวนะไม่น่าทำอะไรได้นะ แต่มันคิวผมได้ไงแบบนี้จะหายใจคว่ำเป็นยังไงมันกันได้ไหมกันได้หรือเปล่า แล้วแวนการ์ดเข้ามาก่อนนะครับจริงๆเราเข้าไป fight ในบ้านเขาเนี่ยนานเกินนะ นานเกินโอเคครับเป็นยังไงครับสำหรับคลิปแบบนี้เนี่ยถ้าอยากดูกันบ่อยๆเนี่ยก็สามารถกดไลค์ให้ได้เลยนะครับ ไม่เป็นกำลังใจอะนะอืม แต่บอกเลยว่าเกมนี้สนุกมากครับแล้วก็ผมบอกเลยว่าถ้าเจอเกมแบบนี้เยอะๆเนี่ยผมก็จะเอามาลงในช่องนำเสนอให้ดูนะครับเป็นแนวทางในการเล่นนะครับแต่ละ combo แต่ละตัวที่เจอในเลนนะครับว่าเราจะเล่นกันแบบไหนผมก็จะเอาคลิปมาลงให้นะ เป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันเกมหน้า บุยบุย